ไม่ได้หรอกค่ะ
เป็นไรหรือเปล่าคะน้องออย หน้าตาอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าไม่มีอะไรนี่โกหกนะ
ออยไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะพี่วัน คือ ออยโกหกเพื่อนอะ แต่ออยไม่ได้โกหกเขาตรงๆนะคะ เหมือน ออยโกหกคนอื่น แต่มันไปกระทบถึงเขาอะ ออยไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้พี่วัน ออยไม่ได้ตั้งใจอะ ออยไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะค่ะ
น้องออยก็บอกความจริงเขาไปได้ไหมคะ
ออยไม่กล้า ออยกลัวค่ะ บอกไปเขาต้องเกลียดออยแน่ๆเลยอะ ทุกวันนี้มีใครเกลียดออยมันก็ไม่รู้อะ ออยไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้วอะ
อุ้ย แต่น้องออยย้ายโรงเรียนมาหลายรอบแล้วนะคะ นี่ก็เพิ่งย้ายมาไม่ถึงปีเลย จำคราวที่แล้วได้ไหมเตี่ยกับม้าทะเลาะกันบ้านแทบแตกแน่ อดทนอย่างนี้นะคะน้องออย ยังไงอะพี่วันก็อยู่กับน้องออยเสมอนะ เออ เมื่อตอนปีใหม่ที่พี่วันกลับบ้านพี่วันแวะไปไหว้หลวงพ่อที่วัดแถวบ้านมาด้วย พี่วันขอให้น้องออยมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง แล้วถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดี ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วถ้าน้องออยคิดอยากทำสิ่งใดอยากเปลี่ยนแปลงอะไร ก็ขอให้ทำสำเร็จทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่วัน ปัง
ว่าไง
อยู่ไหนแล้วอะ
อ๋อ เข้าซอยมาแล้วเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว
อืม เราอยู่หน้าโรงเรียนนะ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
โอเค
รอนานปะ
อืมไม่อะ
เข้าเรียนปะ
ได้ได้
เนี่ยที่จริงอะเสร็จตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ
แต่ว่าแม่บอกให้รอพี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อป
ไม่เป็นไรรอได้
คือพี่ป๊อป ไม่ยอมตื่นเลย
อืมสรุปเมื่อคืนได้ดูคลิปที่เราส่งให้ป่ะ
เออดูตลกมากเลยนะพี่ป๊อปมาเคาะห้องถามว่าดูอะไรหัวเราะเสียงดังจัง
โอ้โหนี่ถ้าชอบเดี๋ยวเราส่งให้อีกมีเต็มเลย
เอ้ย ดีดีดี ไง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ เดี๋ยวไม่ตื่นแล้วเนี่ย
ก็เห็นมีแต่สายรอบนึงอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้สึกเลย
งั้นวันหลังไม่โทรปลุกแล้ว
ไม่โทรปลุกอ่ะไม่ซื้อขนมให้นะ
งั้นโทรปลุกก็ได้
ยังจะกิน
แล้วนี่คาบแรกเรียนอะไรอะ
เหล็ก
อ๋อ
เต้ย ทำบ้านเรียกยังอ่ะ
ทำแล้ว
ยืมลอกไงดี แล้วยังไม่ทำสักข้อเลย
<laughs> ไปเอาอะไรอยู่ในกระเป๋า ไปก่อนนะ
Since my family didn't live together, we meet each other only twice a year. Living alone in Bangkok is so lonely, but I also learned something from this hard time. The best thing is, I'm so lucky that I have a good friend. Kanompang is not only a cute girl, but also the most charming person I have ever met. She's so smart, but sometimes she did crazy things and that makes her unique. She gave me a lot of things that makes me learn how to live happily in this city. She is the one who is worth spending time with. I don't know what I will be without her. If I have to write something about my family, Kanompang will always be counted as mine.
เพื่อนหน่อย มากนะคะทำการบ้านมาดีมาก
พูดดีมากอะเอาไป20เฮ้ยขอบคุณนะแก เนี่ย ที่เราให้ฟังเมื่อวานว่าไปโพสต์เพลงให้พี่ตาอยากรู้ว่าพี่ตาจะมาเม้นเหมือนที่เม้นให้พี่เต้ยไหม ไม่มีอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะ พอไปถามเมื่อวานแล้วเว้ยก็บอกว่าไม่เห็นไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เนี่ยดูดิ
แล้วนี่แกโพสพร้อมๆกับพี่เต้ยเลยปะ
เออดิพอพี่เต้ยโพสนะเว้ยฉันก็โพสต่อเลยไม่เกิน2 นาทีแน่ๆอะ มันเลยแปลกอะถ้าพี่ต้าจะไม่เห็น เริ่มไม่แน่ใจแล้วอะ ว่าเขามีอะไรกันขนาดไหน ไปถามดีปะวะ แต่ว่า มันดูงี่เง่าอะ แต่ก็อยากรู้อะ เอาไงดีวะออย
เออ แล้วแกเคย see friendship พี่ต้ากับพี่เต้ยยังวะ
ซี friendship
See friendship
คืออะไรวะ
เนี่ย เดี๋ยวแกพิมพ์ชื่อ Facebook ของสองคนไว้ตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหมดเลย
อะไรขึ้นมามั่งอะ
ก็ทุกอย่างที่เขาโพสต์กันอะ เนี่ยดูนะ แต่ว่าพวกคอมเมนต์รูปจะไม่ขึ้นนะ มันจะขึ้นเฉพาะพวกข้อความโพสต์เพลง รูปที่แท็กด้วยกันเช็คอิน
ล้ำอะนี่มันมีนานยังทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยวะ
นานแล้ว แต่คนเขาก็ไม่ค่อยรู้กันอะ
โอ้